ไป ตอนนี้
เหมือนชาวบ้านไม่ชอบนะ
ใช่เหมือนชาวบ้านจะไม่ชอบ
กล้วยหมูมกล้วยพ่อใช่ไหม
เขาไม่ชอบนะพิมพ์ เขาบอกเขาเป็นผีด้วย เวลากลางคืนไง
ใช่
ชาวบ้านเขาไม่ต้องการนะ ไปเราเอาเมื่อมันจะไปกี่ชูย่อไปกี่กูอะไรเงี้ยพี่ FC ทุกคนเพราะตอนเนี้ยเหมือนกับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ต้องการ
ใช่แล้ว
นางจันนะครับเมื่อว่ากลางคืนอ่ะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้ดีว่ากลางคืนพี่จัน
จะกลายเป็นผีไง
พี่นวลจะกลายเป็นผี
เขาเลยไม่ต้องการ
ชาวบ้านเขาให้เข้าใกล้บ้านเขาเลยนะ
ใช่เพราะเขากลัวไง
ส่วนมากพี่นวลเขาก็จะอยู่แต่ในบ้าน
ใช่
ข้าต้องขอโทษที่พาพวกเจ้าเดินไม่รอบหมู่บ้าน ดูเหมือนว่าชาวบ้านจะไม่ชอบข้าแล้วก็กลัวข้าที่รู้ความจริงว่าข้าเป็นยังไง
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้ายังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับพี่พี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะครับผมจะมาหานางจันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะหลังจากที่นางจันเนี่ยกลายเป็นผีกลางคืนเนี่ยเขาจะกลายเป็นผีนะครับแต่กลางวันเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนปกตินะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะมาคุยกับเขาผมจะอยากจะรู้ว่าทำไมถึงกลายเป็นผีเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับในพี่พี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะครับผมก็ได้มากับน้องพิมพ์นะครับนี่นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ น้องพิมพ์นะคะ จากช่อง PM พิมพ์นะคะ
ครับ
เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยน้องพิมพ์ก็ได้ทำการกลับมาส่งพี่บัวกับน้องทิพย์นะคะ พี่บัวกับน้องทิพย์น่ะเขาอยากจะกลับมานอน เขาอยากจะกลับมานอนที่บ้านพี่นวลพี่จันนะคะ แล้วก็เลยเดินทางกลับมาส่งนะคะพี่ FC เดี๋ยววันนี้พี่เชนเขาก็เลยอยากจะมาเยี่ยม พี่บัวน้องทิพย์แล้วก็พี่นวลนะคะ
ใช่ เราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยพี่สาวของ
ตอนนี้พี่จัน
พี่จัน
ถูกขังอยู่เดี๋ยว คืนนี้พี่เพชรเขาจะทำพิธีนั่งสมาธิปลุกเสกสร้อยหนู แล้วก็น้ำมนต์จากทาฤษีที่ทาฤษีปลุกเสกมา แล้วก็เราถึงจะไปช่วยพี่จันได้พรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าคืนนี้พี่เพชรเขาจะต้องนั่งสมาธิทั้งคืนเลยนะคะ ทุกคน
ก็เราไม่รู้ว่าพี่จันหรือพี่อะไรนะ
พี่จัน
พี่จันเขาโดนตะลุงขังไว้
ใช่
หลายวันแล้วใช่ไหมพอน้องสาวเขาหรือว่าพี่สาวเขานะที่เราจะมาหาวันนี้ น้องเขาปะ
ใช่อะน้อง
น้องเขาก็บ่นคิดถึงมากเลยนะพี่ FC ทุกคนขอเอาอย่างนี้นะพี่ FC ทุกคนแทบไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทั้งสองไปหานางจันดีกว่านะครับพี่ FC ทุกคนไปไหมไปไปครับพี่ FC ทุกคนซึ่งตอนนี้น้องพิมพ์ก็นำหน้าผมไปอยู่นะครับ
นี่เราเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะนี่ก็เที่ยงแล้ว
ใช่เพราะเรากว่าจะมาเนี่ยพี่ FC ครับดูดิครับข่าวฝั่งนู้นเราต้องข้ามมาตามร่องห้วยนี่นะครับนี่นะครับเราต้องเดินมากว่าจะมาถึงที่ตรงนี้นี่นานมากเลยพอมาถึงก็เที่ยงแล้วนะครับ เราก็ต้องแวะกินข้าวเที่ยงกันก่อนในป่าเลยนะพี่ FC นะกว่าจะมาถึงเข้ามาถึงในหมู่บ้านเขานี้ได้เนี่ย เพราะหมู่บ้านเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยู่ห่างไกลมากเลย เหมือนกับว่าหมู่บ้านลับแลก็ใช่ไหมพิมพ์
ใช่ เราก็ต้องเดินไกลหน่อย พรุ่งนี้ก็เราต้องคอยให้กำลังใจพี่นะ พรุ่งนี้เราจะไปช่วยพี่กันกัน หนูจะไปกับพี่เพชร แต่ว่าเราต้องดูอีกทีนึงว่าพี่เพชรติดธุระอะไรบ้าง
จะไปกับท่านหญิงเพชรใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วท่าน ตอนนี้ท่านชายอ่ะ
ตอนนี้ท่านชายเขาก็อยู่ในบ้านเมืองเขาอยู่พี่
อ๋อ บ้านเมืองเขาอยู่ ไม่ออกมาใช่ไหม
ใช่
ออกมาแค่ท่านหญิงเพชรคนเดียว
ใช่
อ๋อ ประมาณนี้ บ้านเขาก็เงียบนะ ไม่มีพี่สาวเขาอยู่นี่เนาะ
ใช่ เงียบมาก แต่มีน้องบัวกับน้องทิพย์อยู่นะพี่เชน
น้องบัวน้องทิพย์ก็ยังอยู่กับเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ตอนนี้เวลาเที่ยงนะ เราไม่รู้ว่าจะมีพี่นวล น้องบัว น้องทิพย์หรือเปล่า เพราะปกติเนี่ยเที่ยงเนี่ยเขาจะไปหาของป่ากัน
อ๋อ ประมาณนี้นะพี่ FC นะ
พี่นวล พี่นวล
เฮ้ย เสียงใครอยู่ในห้องอะพิมพ์
มี พิมพ์ได้ยินมีคนอยู่ในห้อง
ใช่
พี่นวล
ก็พี่พิมพ์ พี่เชน
ครับผม
พวกเรามาเยี่ยมพี่นวลน่ะ
ขึ้นมานั่งก่อนสิจ๊ะ
ขอตั้งกล้องก่อนนะพี่ FC นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แสงมันสะท้อนหน่อยดิ อ่ะ ตั้งนี่ไม่เป็นไร อ่ะ นั่ง
รีโคมกับพี่เชนมาหาข้ามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็พี่เชนกับพี่พิมพ์เนี่ยอยากจะมาเที่ยวหา อ้าว แล้วน้องสาวเขาเจ้าอีกสองคนไปไหนอ่ะ
อ๋อ น้องสาวของข้าไปหาผักตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ ข้าไปไม่ไหวหรอกจ้ะ เพราะว่าอากาศร้อน ข้าก็ยิ่งป่วยอยู่
อ๋อ พี่บัวกับน้องทิพย์ใช่ไหมไปหาของป่า
ใช่จ้ะ
แล้วเจ้าไม่คิดถึงพี่สาวของเจ้าเหรอ
ข้าคิดถึงสิจ๊ะ
เพราะพ่อของเจ้าตาแก่นั่นนะขังไว้เป็นเพราะอะไรรู้ไหม
ข้าก็ไม่รู้หรอกจ้ะ แต่วันก่อนพี่พิมพ์กับน้องของข้าก็พาข้าไปอยู่จ้ะ
พี่นวลอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย พิมพ์จะไปช่วย พิมพ์จะไปช่วยพี่จันละพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรารอทำพิธีคืนนี้ก่อน พี่นวลอดทนหน่อย เดี๋ยวก็ได้เจอหน้าพี่จันแล้ว
พี่จันจะออกมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ตอนนี้พิมพ์ก็พยายามทำทุกทางเลย ตอนนี้ข้าก็ได้น้ำมนต์จากท่านฤาษีมาแล้ว เหลือแค่เอาสร้อยปลุกเสกกับพี่เพชรคืนนี้ สร้อยเนี่ยผ่านการปลุกเสกของท่านฤาษีมาแล้วนะพี่เชน แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันได้อานุภาพมากขึ้น ก็ต้องให้พี่เพชรนั่งสมาธิคืนนี้ เพื่อให้สร้อยเนี่ยมันมีอานุภาพแข็งแรงมากขึ้น
แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะพาท่านหญิงเพชรมาด้วยใช่ไหม
เราต้องดูอีกทีพี่เชน เพราะว่ากลัวพี่เพชรเขาจะไม่มา
อ๋อ
ถ้าเขาไม่ติดธุระอะไรเขามา เราต้องปรึกษากับพี่เพชรคืนนี้ก่อน
ใช่ ใช่
งั้นพี่พิมพ์ก็รีบช่วยพี่ข้าหน่อยนะจ๊ะ ข้าอยากเจอพี่ข้าแล้ว
พี่นวลไม่ต้องห่วงเลย ข้าจะช่วย ยังไงข้าก็จะช่วย ข้าจะพยายามสุดกำลังเลย พี่ไม่ต้องห่วงเลย ยังไงข้ามั่นใจว่าช่วยได้อยู่แล้ว เพราะว่าน้ำมนต์ของท่านฤาษีกับสร้อยท่านฤาษี อีกอย่างพี่เพชรนั่งสมาธิคืนนี้นะ ยังไงก็ต้องช่วยได้แน่นอน
แล้วถ้าพี่ข้าออกมาจะมีตัวแทนไปอยู่แทนไหมจ๊ะ
อันนี้ข้าไม่แน่ใจ ตอนนี้เราตอบอะไรไม่ได้ เราต้องรอพี่จันออกมาก่อน
ใช่
ถ้าพี่จันออกมาเนี่ย เราจะได้รู้เรื่องราวต่างๆ แล้วเราจะสามารถรู้ได้ว่าต่อไปเนี่ยต้องระวังอะไรยังไง
เพราะตาแก่นี่มันมีฤทธิ์เดชมากไง
ที่ข้าถามนี่ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ข้ากลัวพี่ข้าออกมาแล้วจะเอาข้าหรือน้องของข้าไปเป็นตัวแทน
อีกใช่ไหม
ใช่จ้ะ ข้าเป็นห่วงเรื่องนี้
ถ้าเป็นพี่บัวกับน้องทิพย์พี่ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าพี่เพชรเขาได้มอบสายสิญจน์ให้คนละเส้น อย่างพี่เอง พิมพ์ก็ แต่พิมพ์บอกไม่ได้หรอก แต่ว่าพี่มั่นใจได้เลย กลางคืนพี่ออกจากบ้านไม่ได้ละ ถ้าพี่จันกลับมา พี่จันก็ไม่สามารถออกจากบ้านได้ละ พิมพ์พูดได้แค่นี้ เพราะว่าถ้าพิมพ์บอกพี่กลางคืนพี่จะนึกได้ เพราะกลางคืนพี่กลายเป็นอีกคนนึง เราบอกได้แค่นี้นะ
ใช่ เพราะกลางวันนี่เขาไม่รู้ตัวไง
ใช่ อย่างกลางวันเขาก็เป็นคนปกติ เขาก็สามารถออกมาเดินเล่นได้ แต่ถ้ากลางคืนเนี่ย
ก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าพิมพ์ได้เอาของดีมาไว้แถวๆนี้แหละ ไว้แถวๆบ้านพี่นี่แหละ แต่พิมพ์บอกแค่นี้ แต่ถ้าพี่ไม่รู้ว่าพิมพ์ไว้ตรงไหนอะดีแล้ว เพราะว่ามันกลางคืนพี่จะได้ไม่ได้เผลอเอาออก ถ้าพี่เอาออกเมื่อไหร่พี่จะออกมาทำร้ายคนอื่นทันที
แล้วพวกเจ้ามานี่กินอะไรกันหรือยังจ๊ะ
อ๋อ พวกข้ากินมาแล้ว
กินมาจากป่าแล้ว เพราะกว่าจะเข้ามาถึงหมู่บ้านนี้ก็ใช้เวลาเดินทางมาก็นานพอสมควร เราทั้งสองคน
ดีแล้วจ้ะ เพราะว่าข้าไม่อยากให้พวกพี่พิมพ์กับพี่เชนต้องมากินอะไรที่บ้านของข้า เพราะว่าข้ายังเป็นห่วงเรื่องที่น้ำลายของข้าไปแปะเปื้อนกับแก้วหรือว่าอะไร ข้ากลัวว่าพวกพี่จะได้รับน้ำลายของข้าแล้วจะเป็นแบบข้า
เพราะเวลากลางคืนนี้ น้องพิมพ์ลองถามเลย กลางคืนนี้เขาแปลงเป็น
ใช่
ปอบนี้เขารู้ตัวไหม
กลางคืนเขาไม่น่าจะรู้ตัวนะพี่เชน เขาจำเราไม่ได้เลยอะ
อ๋อ
ถ้ากลางคืนพี่นวลก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเลยใช่ไหม
น่าจะใช่จ้ะ
เพราะอย่างกลางวัน
เพราะข้าก็น่าจะไม่รู้สึกตัว รู้สึกตัวคือเหมือนกับฝันจ้ะ ที่ข้าเคยเล่าให้พี่ฟัง
อย่างตอนเช้าก็เป็นคนปกติอย่างเรานี่แหละ แต่กลางคืนอย่างเดียวพี่เชน กลางคืนปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย ก็คือจำพี่จำน้องจำใครไม่ได้
เขาก็จะไม่ออกมาจากห้องใช่ไหม เขาว่าต้องอยู่ใน
ใช่ เขาออกมาไม่ได้พี่เชน เขาออกมาไม่ได้
แล้วก็ช่วงนี้ข้าก็ชอบฝันบ่อยๆ อีกว่าชอบมีคนหลายคนมากเลยจ้ะที่ชอบมาหาข้าในช่วงดึกๆ
พี่นวลแค่ฝันอะ อย่าคิดมาก แล้วนี่ชาวบ้านเขาทำอะไรกันอยู่จ๊ะ เห็นหุงอะไรเยอะแยะเลย
อ๋อ เขาผ่าฟืนจ้ะ
อ๋อ
อย่างนั้นให้น้องเขาพาไปเที่ยวหาชาวบ้านดีกว่ามั้ย
พาไปเที่ยวหาชาวบ้านดีไหม
ได้จ้ะ
ไป พี่ FC ครับ เดี๋ยวให้นางจันพาเราไปเที่ยวหาชาวบ้านดีกว่าเนาะ นวล ไปพิมพ์
พี่พิมพ์ พี่พาพี่เชนเดินไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวข้าขอไปทำธุระส่วนตัวกันจ้ะ
ได้ได้
ไป เดี๋ยวอย่างนั้นเราจะไปเที่ยวหาชาวบ้านกันนะ เดี๋ยวเราจะให้น้องพิมพ์เข้าไปถามนะครับ พี่ๆ FC ทุกคน เนี่ย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะ ดูดิ
ชาวบ้านที่นี่
ดูดิ ดูป้า
เขาอยู่เหมือนบ้านเราเลยนะพี่
ใช่ นี่นะครับพี่ FC ทุกคน ดูดิครับ ไม่รู้เขาทำอะไรอยู่ครับนี่ ลองถามเขาดูดิน้องพิมพ์ ดูเขาเป่าทำอะไรไม่รู้นะ
ฮะ เขาบอกว่า
Nama me umula? ฮะ ดูเขาเป่าไฟ
ชาวบ้านที่นี่เขาก็พูดภาษาเดียวกันกับเราเลยนะพี่เชน
ใช่
ภาษากะเหรี่ยง
ผมก็ไม่รู้นะพี่ๆ FC ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะ พี่ๆ FC ก็ดูเอานะนี่นะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำอะไร Nama mula? Nama mula? ฮะ อ๋อ เขา
ดูน้องเขาน่ารักมากเลย
ใช่ครับ เอ้า ไปหานางจัน
พี่นวล
พี่นวลไป
ก็ต้องเรียนหมอ เดี๋ยวให้เรามันจะคุยเดี๋ยว
ไป พี่ อะไร บ้ามาแล้ว ไป ไม่รู้ว่าน้องเขาพูดอะไรนะ พี่ FC นะ ไป ไป ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาไล่ให้นี่กลับนะครับ เขาบอกให้กลับบ้านเลยนะพี่ FC นะ เขาไม่อยากให้เขามา ดูเขาเฟี้ยง เขาเฟี้ยงกับนี่ด้วย ไปงั้นพระ เหมือนกับชาวบ้านไม่ต้องการนะ
เขาไม่ต้องการ
ไป ตอนนี้
เหมือนชาวบ้านไม่ชอบนะ
ใช่ เหมือนชาวบ้านจะไม่ชอบ
กล้วยหมูกล้วย กล้วยพ่อจะ
เขาไม่ชอบนะพิมพ์ เขาบอกเขาเป็นผีด้วย เวลากลางคืนไง
ใช่
ชาวบ้านเขาไม่ต้องการนะ ไป เรา เอาเมื่อมันจะไปกี่ชูย่อ ไปกี่โก เอาเงี้ยพี่ FC ทุกคน เพราะตอนเนี้ยเหมือนกับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ต้องการ
ใช่แล้ว
นางจันนะครับ เหมือนว่ากลางคืนอะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้ดีว่ากลางคืนพี่จัน
จะกลายเป็นผีไง
เอ้ย พี่นวลจะกลายเป็นผี
เขาเลยไม่ต้องการ
ชาวบ้านเขาให้เข้าใกล้บ้านเขาเลยนะ
ใช่ เพราะเขากลัวไง
ส่วนมากพี่นวลเขาก็จะอยู่แต่ในบ้าน
ใช่
ข้าต้องขอโทษที่พาพวกเจ้าเดินไม่รอบหมู่บ้าน ดูเหมือนว่าชาวบ้านจะไม่ชอบข้าแล้วก็กลัวข้า ที่รู้ความจริงว่าข้าเป็นยังไง
เดี๋ยวเราขอตัวลาก่อนดีกว่า ไปบอกท่านนะ ไปบอก
ไม่เป็นไรหรอกพี่นวล พี่นวลไม่ต้องน้อยใจนะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็พี่สาวเจ้าก็กลับมาแล้ว ไม่ต้องน้อยใจหรอก
เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะหาทุกวิธีทางทำให้พี่กับพี่จันเนี่ยหายให้ได้ ขนาดพี่บัวกับน้องทิพย์หายมาแล้ว
ใช่
พี่สองคนก็ต้องหายสิ
ต้องหายยังไง ต้องให้กลายเป็นคนปกติให้ได้ เราจะทำทุกวิธีทางเพื่อให้เจ้ามันเป็นคนปกติดีกว่าเนาะเอาอย่างนี้เดี๋ยว
ใช่ไม่ต้องห่วง
พวกพี่ทั้งสองคนจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะ เพราะต้องกลับไปทำธุระอีก เพราะต้องกลับไปคุยกับท่านหญิงเพชร แล้วเพื่อจะมาช่วยพี่สาวเจ้าอีกใช่ไหมพี่น้องพิมพ์ ไป
จ้ะ งั้นเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ข้าก็ต้องเข้าบ้านแล้วแหละ ข้าไม่กล้าออกมาแล้วหรอก
ใช่
ไป พี่เชน ไป
พี่ FC ครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยว ผมกับน้องพิมพ์เนี่ยจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะ เพราะเราต้องกลับไปคุยกับท่านหญิงเพชรใช่ไหมน้องพิมพ์ ไปคุยปรึกษาหารือเรื่องพี่สาวของเขานะ
ใช่
เพราะเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยพี่สาวเขาเนี่ย เราจะช่วยยังไงได้ มีทางเดียวคือว่าต้องปรึกษากับท่านหญิงเพชรนะ เอางี้นะพี่ FC ทุกคน ถ้าไม่เป็นการ ไป เพราะต้องเดินทางกลับอีกไกลนะ ใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช่ ต้องเดินทาง
ชาวบ้านในบริเวณนี้เขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่กันเยอะแยะนะ พี่ FC นะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ย เขาจะมีทางเดียวนะน้องพิมพ์ เขาล้มวัวกินกันอ่ะ เขาคงไปขายไม่ได้หรอก เพราะมันอยู่ไกล ไกลจากหมู่บ้านของเรามากเลยใช่ไหม
ใช่ ที่นี่เขาก็จริงๆ เนื้อวัวก็กิน เขาก็เลี้ยงเพื่อกินนะพี่เชฟ
ใช่
อย่างเนื้อหมูเรายังกิน ชาวบ้านแถวนี้เขาเนี่ยก็ไม่รู้จะหาขายที่ไหน เพราะว่าแค่พวกเขาอยู่เนี่ยก็เพียงพอแล้ว เขาหาพืชผักกินกัน ตามวิถีชาวบ้านนะไม่ต้องมีเงินพวกเขาก็อยู่กันได้
ใช่
อย่างเรา เราอยู่ แถวนั้นถ้าไม่มีเงินเราก็อยู่ไม่ได้นะพี่เชน เพราะว่าที่เราอยู่อะเราต้องใช้ตังค์
เมื่อคืนน้องพิมพ์มาด้วยเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูมาวันก่อนนู่น
วันก่อนเหรอ
ใช่
และสร้อยน้องพิมพ์ดู
อ๋อ
พี่ไม่เห็นสร้อยเลย ปกติจะใส่สร้อยไม่ใช่เหรอ
เออ เราเดินมาครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่เป็นไรพี่เชน เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวหนูค่อยมาเอาคืนก็ได้
ไป
เรารีบกลับก่อน
รีบกลับก่อนดีกว่า เพราะปกติพิมพ์จะใส่สร้อยตลอดนะพี่ FC ผมไม่รู้ว่าเขาลืมไว้ตรงไหนไม่รู้
เพราะว่าหนู คืนเนี้ยไม่ใช่หนูจะ คืนเนี้ยหนูว่าจะมาอยู่แล้ว สร้อยมันเลย เดี๋ยวเรามาหาคืนนี้
ใช่ เอางี้พี่ FC ทุกคน ถ้าไม่เป็นการเสียเวลา ผมกับน้องพิมพ์จะขอเดินทางกลับ เพราะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ สวัสดีครับ